พี่บีเฮ้
เฮ้ยแหม
ยกลัวเปียกอะนะ
แหมคิดเล่นนะเราอ่ะแหม
ไม่มีไม่มีนะ ไม่มีน้ำนู่นนู่นนู่นลองเอาไปแกล้งดูดิลองไปแกล้งดูนู่นน่ะ
อะไร เก่งบัว
นู่นน่ะพี่อะเออ
เออน่าสน
เอาติเอาติเอาติ
โบ
อะไร โอ๊ย มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
โอ้
ฮะ
พี่บี
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เปียกหมดเลยอะพี่ทำไมพี่แกล้งโบอย่างเงี้ย
อันแน่ อันแน
เปียกหมดเลยอะ
่
โอ้โห
พี่ หนูไม่เกี่ยวนะพี่
นู่น นู่น
หนูไม่เกี่ยว หนูแค่เอาเซรั่มโซมมาให้โบอ่ะ
คามือเนี่ยคามือ
หนูแค่เอาเซรั่มโซมมาให้โบเนี่ยสีชมพูหน้าขาวใสสีดำไร้สิวพี่เอามาให้น้องเนี่ย
พี่เกียว กูไปซื้อเบียร์ดีกว่าเว้ยไปซื้อเบียร์ก่อนนะ
เนี่ยเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งไป มึงเคลียร์กับกูก่อน
เนี่ย โอ้พี่บีไปเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โอ้ผม ทั้งแห้ง ทั้งไม่เป็นทรงเลยอะวันก่อนไปเอาเคราตินสูตรนมแพะของเมียคนข้างบ้านมานี่หว่า เพื่อผมสวยและเงางาม มีน้ำหนัก หมักไว้ก่อนหมักไว้ก่อน ล้างออกจ้ะ อุ้ยผมมีน้ำหนักสุดๆเลยอะมึง ผู้ชายอะเธอมานี่หน่อยมึง
มานี่หน่อยอะไร
มึงขอเบอร์ให้กูหน่อยดิ ขอเบอร์ให้กูหน่อย
เอาจริงอะ
เออ เอาจริงขอเบอร์กูหน่อย มานี่หน่อยแล้ว
เธอเธอเราขอเบอร์หน่อยเฮ้ยเขาเดินมาแล้วกูว่าได้แน่เลยอะนี่นี่ขอเบอร์หน่อยค่ะ ขอเบอร์หน่อยค่ะ ได้แน่เลยกูอะ
ขอเบอร์ใคร
อืมพี่บอลเขาให้ขอให้
ขอเบอร์ใคร
คนนั้นน่ะฝากเอาเบอร์ให้พี่บอลด้วยนะ
มาแล้วคำพูดนี้ ถ้าแมนแมนๆคนติดตามจะเยอะกว่านี้ <laughs> อยากจะขำให้ฟันหลุดช่องนี้เป็นตุ๊ดจ้า ถ้าเกิดอยากดูแมนแมนๆให้ไปดูช่องผู้ชาย อยากดูแมนแมนๆให้ไปดูช่องนักมวย ขอเป็นตัวของตัวเองดีกว่าเนาะคนจะชอบก็ชอบที่เราเป็นตัวของตัวเองละจ้า ก่อนจะเม้นคำนี้ ไปทำช่องตัวเองให้ดังก่อนเนาะแล้วค่อยมาเม้น แดดร้อนแบบนี้ก็แดดราชีซะหน่อย ถ้าเกิดอยากได้แมนกว่านี้ให้ไปนั่งดูพ่อตัวเองนะจ๊ะ ชัดว้าวผู้ชาย รอเราด้วย
เอาเอาเอาบอล
อุ้ยพี่บีอะไรไม่เดี๋ยวหนูมาใหม่เดี๋ยวหนูมาหาแป๊บเดียวอุ๊ย
บอลมาไงเนี่ย
อุ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โห เป็นไงบ้างเนี่ยของนำจูกู
เอา
แตกหมดแล้วมั้งของกูหกหมดแล้วมั้งเนี่ย
เอา
โอ้โห
เอาเอา.
ปูนป
ปูนปูนจึกกูระทักจึกกระ
น
โอ้เล่นอะไรกันสองคนนี้เล่นเป็นเด็กเลยพี่ไก่มาดูนี้
ทักจึกกระทักปูน
อะไรอ่ะ
หนูหน่อยดิเนี่ย มันต้องกดตรงไหนอะพี่
นี่ไงเข้าตรงนี้ไง
เนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
่
เสียงอะไรวะพี่ไก่
หืม
เสียงอะไรวะ
เอา
เอา
เออ
เอาอยู่ ตายแล้ว ลงไปเล่นอะไรตรงนั้นเมื่อกี้ยังอยู่
เออ แล้วลงไปได้แต่ตรงนั้นเล่า
เมื่อกี้ยังอยู่บนรถอยู่เลย
ขึ้นมา
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมา
เออ
อ่ะอันนี้
ไป
เออ ไปทางไหน เอา
เออเออลืมลืมโทษทีโทษที
ลุก มองทำไม
เปล่า
อะไร อยากกินไง
เปล่าไม่ได้อยากกินก็เฉยๆกูขอผงมึงดิ
โอ้โห มึงนี่เนาะ
ใส่ ใส่ใส่มือเลย
เอา
อืมขออีกได้ปะ
โอ้โห เอาพอกลับบ้านไปเลย
อร่อยเนาะ
เออ ไปเลยกลับบ้านไปเลยพอแล้วแค่นั้นพอ